สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้กูรูก็พามาชม ดอกสะแลหรือว่าลูกสะแลนะ สะแลสร้อยนะ อันนี้คือสะแลสร้อยนะพี่น้องจ๋า กูรูจะทำคลิปให้ทุกคนดูก่อนที่กูรูจะเก็บมันไปขายแล้วนะคะ คิดว่าปีนี้จะไม่ได้กินมันซะแล้ว เพราะไม่เห็นใบมันร่วงสักที ที่ไหนได้ มันดอกกับใบมันแบบนี้นะคะ พอมันดอกยาวแล้วใบมันก็เลยร่วงลงมาเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ สะแลสร้อย เอายำก็ได้ เอาแกงใส่ปลาย่างหรือว่าหมู หมูสามชั้นหรือกระดูกซี่โครงหมูได้ทั้งนั้นนะคะ กิ่งนี้มันออกมาอย่างยาวเลยนะคะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ แต่มันยังออกลูกยังไม่หมดเนาะ มันเป็นใบเยอะ ยังเยอะอยู่นะคะ เป็นใบ อันนี้ก็ออกตามใบของมันนะคะ กำลังจะแตกออกมานี่นะคะ <coughs> นี่ค่ะ ข้างบนนั้นค่ะพี่น้อง กูรูจะพาชมข้างบนนะคะ บนยอดมันนู่นนะ มีเยอะนะคะพี่น้องจ๋า ใช่ทั้งนั้นเลยนะคะ สะแลสร้อยเนาะ เอาแกงใส่ปลาย่างหรือว่าเอามายำก็ได้ นึ่งจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า 2 ปีแล้วที่เราได้กินมันได้ขายมันนะคะ ช่วงแรกๆมันก็แพงมากเลยนะคะ โลหนึ่งก็ 300 เนาะ แต่ช่วงนี้ของกูรูนี่มันเกิดทีหลังคนอื่นเขา ก็คงได้ไม่ทันเขาละค่ะ โลหนึ่งคงจะโลละ 100 นี่แหละค่ะ ตอนนี้นะคะ ช่วงแรกๆที่คนอื่นเขามีกันเนี่ย มันโลละ 200-300 ไม่ใช่สองค่ะ 300 นู่นนะคะ กูรูก็ไปซื้อของคนอื่นกินอยู่นะคะ จะว่ามันไม่อร่อยมันก็อร่อยอยู่ มันจะมันๆ แต่มันจะมียังไงลื่นๆหน่อย ถ้าเราแกงส้มใส่ปลาย่างหรือว่าใส่ปลาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะอร่อยมากนะคะพี่น้องจ๋า แกงใส่กระดูกหมูหรือหมูสามชั้นได้ทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้อง นั่นที่มันไม่เป็นลูกก็มี เป็นก็มีนะคะเนี่ย อันนี้มันเช้าอยู่เนาะ มันมองไม่ค่อยเห็นนะพี่น้อง ข้างบนนู้นมันมีเยอะเลยนะคะ ดอกสะแล พุ่มนี้มันเป็นสะแลสร้อย อีกพุ่มหนึ่งเป็นสะแลลูกกลมๆนะ แถวนี้เขาเรียกสะแลป้อมเนาะ จะอยู่ข้างในนู่นนะคะพี่น้อง สะแลป้อมมันจะอร่อยกว่านี้อีกนะคะพี่น้องจ๋า เราต้องรีบเก็บมันไปขายไปกินซะตอนนี้ ถ้าไม่เก็บตอนนี้ มันบานแล้วมันจะไม่อร่อยนะคะ ถ้าดอกมันบานนะคะ นี่ค่ะ ที่มันบานจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาบอกว่ามันจะไม่อร่อย กูรูก็จะรีบเก็บตอนนี้นะคะ ช่วงที่มันกำลังจะเป็นลูกสวยๆอย่างนี้นะคะพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ